โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ DG Game Caster นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dayz แล้วก็มาอยู่กับผู้ร่วมรายการหนึ่งคนนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย
นะ ผมเป็นคนครับ
โอเคครับ แล้วโอ้โห ตรงนั้นมันมีอีกแล้วสินะซอมบี้นะโอ้โห มาเป็นกองทัพเลยเฮีย
ไอเจมวิ่ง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 
ออก
วิ่งไปทางขวาเข้าป่าเข้าป่า โกยเร็วมาก
โอ้ย มึง โกยแนบ ตอนนี้นะฮะ
เฮ้ยจะบอก ที่กูโกยนี่
ผมมีโคบาหนึ่งอัน
ที่กูโกยนี่เป็นเพราะกระสุนกูไม่มีนี่นี่พากูเข้าเมืองหาของก่อนเร็ว
โอเค ย่องโผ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  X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 
เฮ้ยอย่าสะดุดยอดหญ้าขาหักนะเว้ย
นะฮะ คลิปที่แล้ว กูเจอของว่ะ ขอรูทหน่อย
ถ้าเจออาวุธระยะประชิดบอกกูเลย
ไม่เจอเลย โซดา ขอด่วน ไม่มีอาหารให้กูเลยเหรอ ฮีทแพ็คมีอยู่แล้ว มึงเจอที่ไหนที่แม่งพอจะกรอกน้ำได้บ้างปะ
บ้านหลังนี้เข้าได้ปะวะ รู้สึกว่าเมืองนี้ซอมบี้จะน้อยวะ
โห อิเล็กโตเนี่ยนะบ้า
เฮ้ยบ้านเข้าได้
ไหน
นี่เข้ามาแล้ว
ไหนวะ เฮ้ยมีอยู่ไหน
ไม่สนครับผมเข้าอยู่แล้ว
อ๋อ หลังนี้ใช่ปะ เฮ้ย ของ ขอ มีอะไร มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
คุณอยู่แถวนั้นนะอย่าหนีผมไปไหน
กูกำลังตาม
ฮีแพ็ค ฮีแพ็คนี่เอาไว้ทำอะไรวะ ฮีแพ็คนี่เอาไว้ทำอะไรวะ
ทำไมแม่ง ข้ามไม่ได้วะ
เฮ้ย
เออ ต้องอย่างนี้ โอเค
อู้เจอ M1911
เฮ้ย
แต่ไม่เก็บเสียงเนี่ย
โอ้เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้
เฮ้ย M1911 กับมาคารอฟมันใช้แม็กเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย M กับ1911กับมาคารอฟไม่ได้ใช้แม็กเดียวกัน
เออกูเจอมาคารอฟเว้ยเออเอาวะมี7 นัดก็ดีกว่าไม่มีสักนัดเลย
เฮ้ย นี่มึงทิ้งมาคารอฟนี้เลยเหรอ
เออ
ทิ้งทำไมวะ เอาเฮียกูเก็บไม่ได้ด้วย
ก็กู เฮ้ยมึงอยู่ในบ้านหลังเดียวกับกูอะ
ควายเก็บ เออ อยู่ในบ้านหลังเดียวกับมึงอะ
เฮ้ยตกใจหมดไอ้สัส
ไปออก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 
เฮ้ย
ไม่มีของแล้วมีอาหารมั้งปะ
กูมี M19 กูมี M1911 นะเว้ย
ไม่เก็บเสียง
เฮ้ยมอบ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 
เฮ้ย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 ไกด์ไกด์มึงเก็บ M กับ M มึงเก็บมาคารอฟใส่กระเป๋าก่อน
เก็บใส่ไม่ได้วะ
ก็ กูเก็บเองก็ได้
เก็บให้กูหน่อย เร็วกูจะโกยแล้วไม่ไหวแล้วมันมาแล้ว ออกมาหน้าบ้านนี่เนี่ย
ยังอยู่ในบ้านอยู่
เร็ว
อือหือ เฮ้ยกูไม่อยากเสี่ยงคานออกจากบ้านว่ะ
นี่
อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าซอมบี้ไอ้สัตว์
เออไม่ต้องค้าละ ขนาดกูปักสุดแล้วเนี่ยกูเข้าในเมืองกูยังนิ่งเลย
เข้าบ้านก่อน
เฮ้ยรอกูด้วย
โหอาหารมึง โหนี่แหละที่กูต้องการเลย
เจอของดีแล้วบอกกูด้วย
ดูก่อน
อุ้ย
เจอ bandage
ก๊อป อ๋อฟินเนี่ยก๊อปเลย
กูเจอ chem light อ๋อ bandage อยู่นี่เก็บมา
โอ้ what the fuck รถแฟร์
เฮ้ยมึงโดของกูอีกโอ้
ไม่ได้โดยังไม่ได้เอาอะไรเลย
ไปไปไปกูไปละไม่อยู่ละ
เนี่ยเอ้ยอย่าเดี๋ยว ปิดทับขา
มึงมามึงมา
เวลานอน พวกเราก็เป็นเต่าทะเล
อย่านอนเดี๋ยวมันจะเหมือนคลิปที่แล้ว อย่าเชียว
มันมาแล้วครับ
เข้าโรงพยาบาลเลยครับเข้าโรงพยาบาลเลยครับโรงพยาบาลเข้าได้ปะครับ
ระวังด้วยในเมืองนี้อาจจะมีผู้ใหญ่คนนั้นที่ซุ่ม
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า มึงยิงก่อน
แนว ยิงแล้ว
ซอมบี้นั่นไงมึงลุกแล้วแม่งลุกแล้วมันตบกูแล้วมันตบกูแล้วไอ้เหี้ยเลือดกู เลือดจะหมดแล้วเออ
ล่วง
นะเดี๋ยวตายมึงยิงกระจกโรงพยาบาลดิกูเอ้ยเดี๋ยวกูลองเอา
เอ๊ะแต่มัน
โคบาฟันดูก่อน
แตกโคบาฟันก็แตกเหลือ5 นัดอีกเอ้ย
มันมีแต่เสียงอะมันไม่แตกให้อะ
เอ๋ยอ่ะเอาปืนยิงเลย
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเฮ้ยทำไมกูเข้าโรงพยาบาลไม่ได้วะได้ละได้ละแตกแล้วแตกแล้ว
ปืนมึง
เฮ้ยเอาเลือดให้กูก่อนเลยเอาเลือดให้กูก่อนเลย
อ๋อ
เก็บ บัตรแพ็คไปเยอะๆเลย โหมึงไม่มีเหี้ยอะไรให้กูเลย
กูเก็บทุกอย่าง
เออกูเจอ painkiller 2 อัน ไม่ต้องการ
เฮ้ยอย่ากล่องกูอย่ายุ่ง painkiller เต็ม
ควย มึงแบ่งกูบ้างดิ เจอเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเก็บ blood pack ไปอย่างเยอะ
มึงเอา blood pack มาให้มันให้กูก่อนเลย
painkiller แล้ว EpiPen นี่คืออะไรวะ
ไม่รู้อย่าเก็บมันไม่จำเป็น
อ๋อ EpiPen ไว้แก้ดูหัก
จริงอะ
มันคงใช้ด้วยกันได้แหละ EpiPen น่ะ
กูเจอมอร์ฟีนเก็บอันหนึ่งเพื่อขาหัก มึงเอา blood pack มาให้มารักษากูก่อน
ไหนวิ่งมาวิ่งมา
แป๊บกูดูของก่อน
เฮ้ยเจอแล้วเจอเจมส์แล้ว
โอ้เจอ blood pack ละเก็บใส่กระเป๋า
อะไรวะ ยิบบัตรนี่อยู่นิ่งๆนะน้องนะ
นี่เลยขอบคุณ
เยอะอย่างโหด
โอ้เยี่ยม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 
ไม่น่าเชื่อ อย่างพวกเราจะทำได้ถึงขนาดนี้
โอเคอย่างน้อยกูก็เข้าโรงพยาบาลได้อะ
อย่างน้อยเราก็ต้องระวังไอตัวที่มันซุ่มกูอยู่
กูว่าแม่งต้องมีว่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ EQ <laughs> ซุ่มอยู่บนโรงพยาบาล
ว่าไม่อยู่ละไอตัวที่โอ้กูหยิบมาทำไมนักเนี่ย EpiPen กูเนี่ย
เก็บเลยอีพิกเอ้ยกูออกไม่ได้เฮียชิบหายละ
เอาไป heat pack นี่คืออะไรวะ
เฮ้ยกูออกไม่ได้ว่ะ
นี่เอามอร์ฟินไปแทน EpiPen เนี่ย EpiPen เนี่ยวิไม่ได้ครับผมห้ามพูดคำหยาบ
เฮ้ยกูออกไม่ได้เฮียอ้าวออกได้ละมา
กูเก็บ
ไปเดี๋ยวโรงเรียนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ตามมาสิ
ไปโรงเรียนกัน
นี่ไง
ไปเลยไปเลยโรงเรียนเลยโรงเรียนเลย
ซอมบี้ไม่มีสักตัวครับ
เดี๋ยวมัน spawn เดี๋ยวมัน spawn เดี๋ยวไม่ใช่มันมีไอ้ใครอยู่บนโรงเรียนอะ
เดี๋ยวกูจะบอกว่าเอ้ยพ่องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกู drop Makarov ให้มึงปะมึงจะได้เก็บใส่กระเป๋า
อย่า แล้วค่อยดอกไปโรงเรียนแถวนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัย
ทำไมอะ
ไอ้อยู่โรงเรียนอ่ะโอ้โหสะดุ้งเลยเนี่ย
เออถ้าเกิดมึงมาไอ้ใครอยู่โรงเรียนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่โรงเรียนอะ
วางปืนลงนี้เลย
<laughs> แล้วเราก็บอกตอบกลับเข้าไปกูไม่มีปืน
กูจะตอบกลับไปว่า โอ้เจอขวดเหล้าเปล่ารีแอนฟิล กระสุนรีแอนฟิลแม่ง spawn มั่วนะ
เออเรียนฟิลหากระสุนง่าย
เฮ้ยยายอ่ะ เฮ้ยมาคารอแม็กอู้เจอ M191 แม็กแล้วแจม
โอ๊ยไอ้เหี้ยทำไมกูเข้าห้องนี้ไม่ได้อ๋อ
นี่อย่างหล่อเจอ M191 แม็ก
โอ้โหห้องนี้แม่ง เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ไอเจมส์เดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นสองรอหน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
โอ้โหของเต็มเลย
โอ้ยถอยถอยถอยเอาเดี๋ยวมึงจะขึ้นไปชั้นสอง อีฟวย
กูรอมึง
ฝั่งนี้เช็คยัง
เช็คแล้ว หมด
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี มีเก็บหมดละ
เอาเฮียมึงเจอปืนมั้งปะเจอปืนเอามาให้กูหน่อยดิ กูรู้สึกว่า
ไม่มีอ่ะ
Makarov มันจะ จกกวกเกินไปอุ้ย อุ้ยเจอ Makarov ไม่เอาฮะ
โอ้ เจอเป๊ปซี่เว้ยโด
เอาไปเถอะ มีเยอะละ ที่สำคัญกูมีซาดินเย่ยิ้มเลย
กูดรอ ปมอร์ฟีน drop มอร์ฟีนลงอันนึงเนี่ยแดกน้ำดีกว่าน้ำแดงอะ
เฮ้ยเอ้ยกูลืมมองเลยขึ้นมา
เออไม่มีข้าวให้เลยวะ
กูมีเอาเปล่า
ฮี ฮีแพ็คนี่คืออะไรวะ
heat pack ก็คือถุงร้อนถุงร้อน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเก็บหรอก
เออถุงร้อนกูมีโคตรเยอะเอามาอันเดียวดีกว่าเผื่อป่วย 2RND สลัก
ถ้ามึงเจอปืนกูขอหน่อยเถอะนะ
ทำไม เออ ทำไม
ควยเจอแต่ สลักเคี้ยอะไรเนี่ย เจอเยอะชิบหาย
อีออกมาตรงดาดฟ้าท้าความตาย เฮ้ยนี่ไงเจอละ
เจออะไร
เฮ้ยไม่ใช่กูเห็นเงาเป็นปืนเนี่ย
bandage มึงไม่เก็บเลยเหรอ
แต่ว่าไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยเจอ Makarov mag โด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 ที่โดที่โดโด
ดูดู
เฮ้ย Makarov mag กับ
ดูนี่ดู
โอ้โหมันแม่งแยก mag ด้วยอะ Makarov SG mag กับ Makarov mag ธรรมดา
แน่นอน
ไอ้เหี้ย
กูขึ้นชั้นสองละ
ชั้นนี้แม่งไม่ค่อยมีอะไรเลย มีกระสุนเรียนฟิลหนึ่งนัดฮะ
รีเอ็นฟิลเอ้ยเจอมาคารอฟแม็กตรงข้างล่างมาเก็บเลยนี่ไงแบนเดด
มันไม่ใช่ Makarov SG อ่ะ กูใช้ Makarov SG ได้อย่างเดียว โอ้ M1911 ตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหแรม ใช่เลยอ่ะ
นี่มีดาดฟ้ามีดาดฟ้ามี ท้าความตายกันมากเลย มันรูดของกลางดาดฟ้าเนี่ย
เทโคบานี่
รีอันฟิลอีกแล้วฮะ
เทโคบานี่
ได้แล้ววะ
นี่ไง
ดีใจด้วย
หล่อจุงเบยอ่ะ
กูแป๊บซี่กูเยอะแล้วนะ
ขึ้นชั้นต่อไปแล้วอ่ะ
กูเจอเชมไลท์เลสสตีลโบไม่มีเฮียอะไรเลยเอ้ย นาฬิกาโอ้โห
ไม่อยู่ตรงไหนน่ะ
สวรรค์กูเลย เจอนาฬิกาฮะ
เฮ้ยยาของกู
กูโดไปแล้วฮะ ข้างบนไม่มีอะไรอะไม่ต้องขึ้นนะ
แต่ที่แน่ๆนี่กูอยากได้ลูกธนู
ที่แน่ๆนี่คือที่นี่ไม่มีปืน แน่ๆละ
กูอยากได้ธนู ไป market เลยปะ
ป่ะ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนเขาจะออกไปจากเกมแล้วนะครับไอคนที่ยิงผม
แป๊บเดี๋ยวกู drop empty ก่อน ไม่จำเป็นละ
ไหนคุณอีคิวหรือคุณอะไรนะที่เขาเคยเขาอ้างอิงอะนะเขาเคยบอกกับผมว่า ผมเคยเห็นเขาได้ยิน
เฮ้ยถอยถอย
เขาพูดว่า
ถอย
ใครทิ้ง steel bow วะ
ไม่ใช่กูไม่ได้ทิ้งกูทิ้ง empty ถอย
ไปเลย
มึงอะให้กูไปเลย แต่กูไปไม่ได้ ใครทิ้ง steel bolt วะ
โบ water bottle โอ เค
ไปทางหลังโรงเรียนนะ มา
เอาไว้เผื่อเจอแหล่งน้ำ
ตามมาตามมาตามมา อยู่ไหนเนี่ย มา
กำลังไปเราก็นึง
มามา ตามมา หลังโรงเรียน หลังโรงเรียน
เฮ้ย
market อยู่ตรงไหนวะ ลืม นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว
วิ่ง
ย่องย่องย่อง ไม่ใช่ย่องดิ เขาเรียกว่าโผ
ต้อง
โผกูว่ามีคนมาแล้วว่า market อะจริง
มีก็มีสิครับ
เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมปืน เฮ้ยเจอขวานกูขอ
เฮ้ย
กูขอ กูขอ เออมึงเอาไปเถอะ
ขวานกับไอ้นี่อันไหนฟันแรงกว่ากัน
ขวาน ขวาน ขวานแรงกว่าอยู่แล้วแน่ๆ
ร่องรอยของการ drop ของเว้ย โอ้โหไม่แบ่งอ่ะ
โอ้โห มีแต่โซดา เป๊ปซี่มา ป๋อง กู drop Makarov ให้มึงแล้วกันนะ เพราะกูรู้สึก
กูไม่มารอแบบ มี M191 ละอย่ามายุ่งกับ
ชุบ โอเค ไอ้เหี้ย กดผิด ชุบ
เนาะ
ชุบ
กูเจอนาฬิกาเว้ยเก็บ
หื
เจอนาฬิกาเว้ย
ให้กู drop Makarov ไม่ได้วะเป็นไรวะ
เป็น
อ๋อ ได้แล้วได้แล้วอะ กู drop ไว้ตรงเนี้ย
เฮ้ย ทำไมมันมีขวานสองอันเลยวะเก็บแม่ง
เก็บมาเผื่อกูด้วยอันหนึ่ง
อ้าวมีขวานอันเดียวนี่หว่าแล้วทำไมมึงไม่เก็บวะ
มึงจะเอาปะล่ะ แต่กูต้องระยะประชิดอะโอ้โห
เฮ้ยเจอ M191
มึงไม่เอามึงพลาดแล้ว flashlight เนี่ย มึงไม่เอามึงพลาดแล้วนะ
ไอ้เป๊ปเอ้ยไอ้เจมส์กูเจอ M1911 เว้ยมาเอาหลังร้านไม่ใช่หลังร้าน
เฮ้ยจริง อ๋อ กูมีอยู่แล้วนี่วะ
ไม่จริง โอ้เจอแม็กสองอันเลย M191
เจอกระเป๋า
สวรรค์ประทานเว้ยเจอแม็ก M1911
ไหน
นี่
แล้วมึงมี M1911 ปะ
มีสับ มี M1911 นี่เยอะเลย
โอ้โหนี่ไงกูเจอแล้ว เฮ้ยนี่มัน M1911
เช็คมาคารอฟ นี่ไงมาคารอฟพีเอ็ม มาคารอฟป้อง
Makarov SD เก็บใส่กระเป๋ามาก็ได้
พ่อเมือง ไม่มีธนูให้กูเล่นเลย
คือกูตอนนี้กูไม่มีกระสุนไอ้นี่เลยอะกระสุน Makarov เลยอะ
คือถ้ากูเจอธนูนะกูไม่ขออะไรเลย
แล้วเมื่อกี้กู drop กระสุน Makarov ไปพร้อมกับไอ้เหี้ยนี่เลยเหรอเอาชิบหายแล้วไง
มึงอยู่นั่นน่ะโอ้นี่ไง
นี่กระสุน Makarov ที่กูสาเก็บของรอมริบมาตั้งกี่แม็กไป ไอ้เหี้ย
เจมส์เร็วเจมส์เร็ว
อะไรเฮ้ยเพิ่งแป๊บนึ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 ง
รีบไปที่อื่นกัน
Makarov มาทำเหี้ยอะไรตอนนี้ Makarov นาฬิกามีแล้วมีนาฬิกายัง
ฮะ
มีนาฬิกายัง
อ๋อมีก่อนคุณสัก50 ปีอ่ะ
นี่อะไร
กี่โมงแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวดูโชว์เลยนี่ โอ้เที่ยงเป๊ะ
นาฬิกา มึงมีกระสุน1911วะ
มีเต็มเลยมีสามอัน
1911กูไม่มีสักแม็กเลยอะ
อ่ะกูแบ่งให้แม็กหนึ่งมานี่
ใส่กระเป๋ากูมาใส่กระเป๋ากูมา
ใส่ยังไงวะ
คลิกขวาคลิกขวาที่ เลื่อนเมาส์กลางที่ตัวกูอะเฮ้ยไปไหนอะ
เฮ้ยมึงก็อยู่นิ่งๆดิวะกูจะไปหามึงอ่ะ
กูไปหามึงเนี่ย
ในอยู่นิ่งห้าม
เลื่อน เลื่อน
Open Assault Pack นะ นี่ไงโอ้บัตรแพ็ค
แล้วเอ้ยอย่าโดมึงเอาใส่กระเป๋ากูมา
อันไหนวะอยู่ไหนวะอ่ะกูให้อันหนึ่งได้ยัง
กระสุนอะ เยี่ยมดูก่อน
ตอนนี้กูเหลือแค่สอง
มีมา โอเค
อ่ะ เดี๋ยวกูนำเองเพราะกูไม่รู้ทาง
reload ก่อนมึงว่า Fire Station จะมีกระสุน M1911 ปะหลังร้านมีอะไรมั้งวะลืมไปดู
ตาม หลังร้านกูดูหมดแล้วไม่มีอ่ะ
มีกระสุน Makarov SD ปะ
ไม่มีเลย
ยีแพ็กกับรถ flare แล้วก็ watch
โอ้โหทุ่งหญ้า
อู้
ทุ่งหญ้าเต็ม
เจอ Makarov PM
ทุ่งหญ้าเต็มไปด้วยซอมบี้ทุ่งหญ้าหลังบ้านหลังร้าน
เก็บดีปะ กูว่า
แม่
Makarov PM แม่งอ้าว
ไป fire station เร็ว
Makarov PM แม่งไม่ไหวแป๊บ
มันกำลังจะมา
โดโดโดดีโดดีโดโดโดดีโดดีโดโดโดกูขอเอาไปเอา Makarov แม็กข้างนอกก่อนได้ปะ
ฟังเลย หลังร้านอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีเฮียปืนอะไรวะ
ปิดประตู
M1911 อีกแล้ว
กูบอกแล้ว
มีปืนไม่มีกระสุนมันทำเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้กูมี soda can ตั้งห้าอันเอ้ยสามอัน ไม่มีอาหารให้
กูขอไปเอาหน้าร้านก่อน กระสุน Makarov กูมีปืนแล้ว
โอ้เชมไลท์เว้ย เชมไลท์บู
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ที่กูเนี่ย
เอ้า ไม่ใช่กู drop Makarov MP ไว้ตรงนี้นะเว้ย
โอ้มีนาฬิกาอีกแล้วทำไมนาฬิกามันจะเยอะจังวะ
นี่ตรงนี้กูมั่นใจ
รีบไป fire station เถอะเชื่อกู เฮ้ย bandage
แป๊บกู เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ขอ
bandage กูเยอะละ โอเค
อ๋อกูใช้ bandage สามเลย ไปไหนต่อ
ปะ Fire Station
มึงกูจามใส่อ่ะเฮ้ยใครปิดประตูอัดกู
มีเหรอมีคนเปล่า
เปล่าแหละ เฮ้ยได้ยินเสียง
เข้าไปดูก่อนเลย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  เพราะไงกูก็ยิงไม่ค่อยได้แล้วปืนอะ เครื่องแม่งตก
โอ้ รอยของการ
มีเปล่ามีเปล่า
M203
มีปืนใช่ปะเป็นปืนใช่ปะ
เฮ้ยมีคนผ่าน ไม่ใช่
กระสุนอีกโอ้
มีแต่แม็กกระสุนทั้งนั้นเลย
กระสุนไม่มีเลยว่ะเอ้ยปืนไม่มีเลยว่ะ
แสดงว่า กูค้นพบร่องรอยของ แล้วด้วย
นี่มาคารอบ้างปะสักอันโอ้โห มีแต่ flare แล้วก็ M9 ทำไมกูไม่ได้บ้างวะ ลอง ปืน
Empty Can M95T AKM Max ต้องการ
โอ้โห DMR Smoke Grenade เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือน
ไม่มีปืนเลยฮะ
ได้ยินเสียงเหมือนศพที่โดนตอมไหม
ไม่อะ เจอแม็กสตาร์แน็กกับแม็ก MP5
ได้ยินเสียงซอมเสียง แมงวันตอมซอมตอมตอมศพ ดังวิ่งวิ่งวิ่งเต็มไปหมดเลย
ไม่กูไม่ได้ยินเลยอุ๊ยอาหารแดงแล้วลืม ขอแดกซาดีนก่อน แกร็บ
smoke grenade กูเก็บมาทำไมวะเนี่ย
น้ำด้วยน้ำด้วยส่วนน้ำด้วยคล่องคลอ จุ๊บโอเคเลี่ยม เรียบร้อยแล้วโอเคขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปหากระสุนกัน
มึงขึ้นอยู่ชั้นบนนะ กูก็ว่าของไปไหนหมดวะ
ไป ไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห มีแต่ flare
MP5
ปืนมันเก็บไปหมดแล้วปืนมันเก็บไปหมดแล้วจริงๆ
แม็ก ไอสัตว์เอ้ย ไอหัวตืด สุดแล้วเหรอ
สุดแล้วสุดแล้ว ดาดฟ้าไม่มีของดาดฟ้าไม่มีของไม่ต้องไป ลงเลยกลับเลยกลับเลยกลับเลย
กลัวอะไรเนี่ยแลลนเสีย
โอ้ กูจะตัดคลิปที่ Fire Station ดีป่าวะ
เฮ้ยโอ้โหสไลด์ลงบันไดอย่างเท่
เฮ้ยตัดคลิปที่ Fire Station ดีป่ะ
ไม่แน่ใจเว้ย
อุ๊ยโอ้ ขาเกือบหัก
กูวิ่งแบบสไลด์ลงเลย กูออกมานอก station
โอเคกูตัดคลิปแค่นี้ดีกว่า โอเคครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีเย่แต่เราจะเล่นเซิร์ฟนี้กันต่อนะครับเพราะเรารวย <laughs> ฮ่าฮ่าบาย